ตุง ทุง หรือธง เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนำมาถวายเป็นพุทธบูชา ลักษณะโดยทั่วไป เป็นผืนผ้ายาวประดับตกแต่งสีสันสวยงาม ตุงนี้ชาวบ้านสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อหวังอานิสงส์ในชาติหน้า หรือเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ โดยแขวนไว้เบื้องหน้า เยื้องมาทางด้านข้างของพระประธานในโบสถ์ หรือบางแห่งแขวนห้อยไว้ตามที่แจ้ง แม้กระทั่งอาจพบเห็นตามสถานที่โบราณสถานเก่าแก่ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดทางเหนือที่มีงานบุญก็มักจะปักตุงหรือแขวนตุงไว้ตามระยะทาง เพื่อให้รู้ว่ากำลังมีงานบุญ ตำนานเมืองหิรัญยนครเงินยาง ล้วนแสดงถึงอานิสงส์ของการสร้างและถวายตุงเป็นพุทธบูชา ดังเรื่องของพรานใจบาปผู้หนึ่ง ดำรงอาชีพอยู่ด้วยการฆ่าสัตว์มาช้านาน วันหนึ่งได้เที่ยวล่าสัตว์ไปจนถึงวัดศรีโคมคำ สันนิษฐานได้ว่าเป็นวัดเดียวกับวัดศรีโคมคำ ได้เห็นพระปฏิมาองค์ใหญ่ มีตุงแขวนไว้ ลมพัดไหวดูงามตา พรานนั้นจึงมีความศรัทธาจะทำบ้าง เมื่อกลับมาถึงบ้านจึงจัดแจงหาผ้ามาทำตุง แล้วนำตุงไปถวายบูชาพระปฏิมาองค์ใหญ่นั้น ครั้งตายไป พญายมราชก็จะจับตัวลงนรก ทันใดนั้นตุงที่พรานเคยทำไว้ ก็ได้มาพันรอบกายเกี่ยวกวัดเอาร่างของพรานไว้ มิทันตกลงไปในขุมนรกนั้น นอกจากนั้นตุงยังมีตำนานเกี่ยวข้องไปถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของทางเหนือด้วย ปรากฏในตำนานพระธาตุดอยตุง เมื่อประมาณพ.ศ. หกร้อยสี่สิบสอง พระมหากัสสปะเถระได้อัญเชิญพระบรมธาตุมาประดิษฐานไว้บนยอดดอยนี้ แล้วอธิษฐานคันตุงยาวโยชน์หนึ่ง ตัวตุงยาว เจ็ดพัน วา กว้าง ห้าพัน วา บูชาพระบรมธาตุนั้น คนทั้งปวงได้เห็นตุงผืนใหญ่โต ก็พากันเรียกดอยนั้นว่า ดอยตุงสืบมา ขอขอบคุณข้อมูลจากวารสารเมืองโบราณ